เอาละครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Cyan's Snow House เป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่มีหิมะตก เอาเป็นว่าเรามาเริ่มเกมกันดีกว่าครับ <coughs> เอ๊ะ มีหลุมศพสามหลุม น่าจะเป็นหลุมศพของคนสำคัญในครอบครัวหรือใครสักคนนะครับ เอ๊ะ ตัวอะไร ใครเคาะประตูเอ่ย เหมือน โอ้โอเค อ๋อ เหมือนจะเป็นจิ้งจอก ใช่ เหมือนจะเป็นจิ้งจอกนะครับ โอเค อันนี้สำรวจอะไรได้บ้างเอ่ย ตะเกียง โอเค <coughs> ไม่มีอะไร มา คุยกับจิ้งจอกกันก่อนดีกว่า โอเค หิว ขนมปัง โอเค นี่เจ้าจิ้งจอก ขนมปัง เดิน โอเค <coughs> รอบนี้เหมือนจะเป็นแมวนะครับ โอ้จิ้งจอกยังอยู่ในบ้านอยู่เลย แมวจริงด้วย เหมือนจะเป็นแมวดำนะครับเนี่ย อ๋อ อาบน้ำ โอเค หรือเปล่า ให้ความอบอุ่น หิว โอเค ขนมปังนะ นี่จ้ะ โอเค <coughs> รอบนี้แมวมานอน ข้างล่างเลย บ้านเริ่มอบอุ่นขึ้นเรื่อยๆเลย เอ๊ะ ทำไม ในป่ามีหมูด้วยล่ะเนี่ย เฮ้ย <coughs> เจ้าหมู อุ้ย อะไรดิ ลูกถอโอเค หิวสินะ แต่ ทำลายข้าวของอย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ย ไม่ดีนะ ไม่เป็นไร <coughs> อ่ะ 100 ชิ้นเลยเหรอ โอเค เหมือนจะกิน น่าจะกินเยอะน่าดูเลยนะตัวนี้ แหมตัวอ้วนอย่างนี้ <coughs> อันนี้เพิ่งสังเกตเห็นนะครับเนี่ย เหมือนจะเป็น รูปภาพอะไรสักอย่าง โอเค ให้อาหารหมูกันก่อนดีกว่า มา เอ๊ะ ยังไม่หาย ยังไม่อิ่มอีกเหรอเนี่ย โอเค เอ๊ะ อะไรเอ่ย เหมือนรอบนี้จะเป็น ตัวอะไร ม้าหรือลา น่าจะม้านะครับเนี่ย ถือว่าบ้านนี้ใหญ่ใช้ได้เลยนะเนี่ย รับมาได้ทุกอย่างเลย ทั้งหมูทั้งหมา อยู่น้ำโอหรือเปล่า อันนี้คืออะไร อ๋อ น้ำหมด โอเค ยกถัง อยู่น้ำแป๊บนึงจ้า แล้วออกยังไงเอ่ย แล้ว เอ๊ะ น้ำ ทำไงล่ะ จิ้งจอก โอเค โอเค <coughs> เหมือนจิ้งจอกจะเห็นแหล่งน้ำมาก่อน งั้นไป เอาน้ำกันดีกว่า อุ้ย ไป อะ น้องหมูเดินตามมาด้วยสิ อ้าว ไม่ใช่ อะโต ไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ นี่ไง นี่ไงแหล่งน้ำ <coughs> เอ๊ะ นี่ได้น้ำแล้ว happy ทุกคน happy โอ้ มันคงไม่มีเต็มบ้านเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ เหมือนตัวละครเราจะหิวแล้วเนี่ย เอ๊ะ เหมือนตัวละครเราจะเดินช้าลงเรื่อยๆด้วยเนี่ย เอ๊ะ มีไก่ เอ๊ะ โอ้ เหมือนน้องจะหิวนะครับเนี่ย เอ๊ะ ทำไมมีไก่มานอนตรงหลุมศพอย่างนี้เนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ เราเอาน้องไปไหนแล้วเนี่ย โอเค โอ้ย อาหารเริ่มหมดแล้ว โอ้ย โอ้ย เจ้าหมูทำอะไรเนี่ย ตะกาตะกามาเนี่ย ไม่ดีนะเนี่ย ฮะ ต้องการถ้วย ถ้วย เอ๊ะ ถ้วย โอเค แล้วตักมา อ่าฮะ แล้วไปไหนต่อเอ่ย ให้หมู ไม่ใช่ คุยกับไก่ หรือยังไงเอ่ย เอ๊ะ <coughs> โอเค มันจะเต็มบ้านจริงๆอะเนี่ย โอ้น้องหิวอีกแล้ว เอ๊ะอ๋อให้อาหาร เหมือนน้องกำลังออกไปทำอะไรสักอย่าง เอ๊ะ เริ่มมืด น้องออกมาไหว้หลุมศพตอนกลางคืน เอ๊ะ โอ้ น้อง อ๋อ เอาละก็เอาเป็นว่า จบ หรือเปล่า อันนี้ เช้าแล้วโอ้ยน้อง โดนกบไปกับแมวเลย เอ๊ะอ้าวมีม้าด้วยโอเค โอ้เต็มเลย อ๋อน้องป่วยเฉยๆมีอะไร <coughs> สวัสดีจ้าน้องหมา <coughs> โอ้เหมือน น้องสัตว์จะให้ความอบอุ่นกับเราในตอนกลางคืนนะเนี่ยทำให้เราไม่หนาวตายในตอนกลางคืน แฮปปี้ อ้าว เอ้ย เหมือนบ้านเราจะมีแขกมาเพิ่มไหมเนี่ย เรียบร้อย ก็ เป็นเกมแนวอบอุ่นหัวใจ สั้นๆ ก็ ถือว่าทุกคนจะชอบนะครับ เอาละวันนี้ก็ ขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ